เปิดเป๋าซุปตา เดี๋ยวเวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วค่ะอัพภูมิพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคุณไม่ได้เจอกันมา หลายวัน
วันนี้
ซิงเกิลเธอคือแบบโอ้ยฮอตฮิตมาก
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่รู้จะมองแบบนักร้องหรือแบบฟังเสียงดี
ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้
เออ
จะดู MV เฉยๆก็ได้ หรือจะฟังเพลงเฉยๆก็ได้
ได้หมดเลยเธอ
หรือจะเปิด MV แล้วปิดเสียงก็ได้
โอ้ยจะปิดทำไมล่ะ
เพิ่มวิวเพิ่มวิวไง เพิ่มวิวได้ เพิ่มวิวได้ เพิ่มวิวให้เราได้เสมอ
เอออ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเพลงเธอ
ครับผม
อยากล้วงแล้วอัพอยากล้วงของอัพแล้ว
ล้วง กระเป๋า
ใช่กระเป๋า
อ๋อ
อ่ะเอานี้ก่อนต้องมีลูกมาด้วย
อ๋อ อันนี้ความจริงผมซื้อเองสั่งเองมาแบบนานมากแล้วครับ
อืม
แต่ว่า เพราะว่าตอนแรกอยากได้มากแล้วมันหมดฮะ
อ่า
ที่เกาหลีอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ art toy อะไรนะผมแบบผมแค่เห็นแล้วมันน่ารักดีแค่นี้
อยากได้ก็ซื้อ
แค่นั้นเองครับ
เออจบ
ครับผม ก็ ไม่มีครับกระเป๋าตังค์
อ่า
ลูกอม
ก็ฟิตอยู่นะเธอ
ไม่ใช่ใช่
อุ๊ยสงสารน้องจังเลยอ่ะ
ใช้มาโอ้โห5 ปี6 ปีแล้ว5 ปีกว่า6 ปีแล้วครับ
สมบุกสมบันมากเลยอะลูก
สมบุกสมบันจริงครับสมบุกสมบันครับ
เออ
น้องน้องน้องตั้งใจอยู่กับเราครับเพราะครั้งก่อนซื้อสีดำไปแล้วมันหายครับ แต่น้องน้องคนนี้เขาอยากอยู่กับเรา น้องสีดำเขาไม่อยากอยู่กับเราเขาก็เลยหายตัว
อ๋อ สีดำคือไม่รักดี
ไม่รักดีผมก็เลยซื้อเพราะตอนนั้นคิดว่าแบบเอออาจจะวางแล้วแบบมันกลืนกับโต๊ะหรือเปล่าก็เลยซื้อเป็นสีไปเลย ซื้อเป็นสีเหลืองไปเลยครับผม
เออจบจบ เธอว่าเธอดึงออกไม่ลำบากเลยหูเธอ
มันลำบากอยู่ครับ ลำบากอยู่ครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับผมดีแล้วครับจะได้ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะครับเวลาแล้วดึงออกยากๆใช่
อ๋อกินข้าวกองอย่างนี้เหรอ
อันนี้ รายการอาหารที่แพ้ครับ
เธอต้องมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ความจริงก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บไว้หรอกครับเพราะมันก็จำได้
อุ้ยเธอทุ
ไข่ขาว
กอย่างใช้หมดเลยนะเนี่ย
<laughs>
แต่เคยถึงเป็นถึงขั้นแบบหนักๆไหมพอละ
ผมเคยเป็นหนักแบบว่าหายใจไม่ออกก็มีครับแต่ว่าแค่เฉพาะบางอย่างแบบ
ไม่คุ้มแล้วบุฟเฟ่เนี่ย
ผ้าเช็ดแว่นครับ
อ่า
ปากกาครับ
ถ้าใช้แว่นนะคะ
แว่นอยู่ในรถครับแว่นอยู่
แล้วพกไว้ก่อน
ใช่
เพื่อฉุกเฉิน
ใช่ปากกาครับเผื่อต้องเซ็นคือตอนแรกผมเดินผ่านแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคือผมชอบสีเขียวด้วยแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยสีมันสวยจังเลยเพราะปกติเซ็นก็จะเป็นแบบปากกาดำปากกาน้ำเงินปากกาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าเอออยากได้ปากกาสีเขียวแบบพาสเทลพาสเทลตุ่นๆก็เลยแบบ
อ่า เป็นคนมี detail
ซึ่งความจริงแล้วอะตั้งแต่ซื้อมา ใช้ไปครั้งเดียวอะ
รู้นะคุณขาใครที่ปากกาที่ไปเซ็นคือเธอมีบุญ
<laughs> ครั้งเดียวจริงๆตั้งแต่ซื้อมา
เออ
กุญแจบ้านครับ
อ่าต้องมี
กุญแจบ้าน ใช่ครับเพราะว่า เราแบบกลับดึกไง ทำงาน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 ออกกองกลับดึก
อ่าทำงานแล้วกลับดึก เออ
อืม สมัยก่อนเด็กๆพ่อจะนั่งรอ นั่งรอจนกว่าจะกลับ
ตอนนี้ล่ะ
หายต่อมหมดแล้วครับ อันนี้เป็นซองแดงครับที่ ตอนที่ไปงานที่จีนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ยังครับ
เอายังเหรอคะ
ตอนนี้ไปงานที่จีนแล้ว
อ่า
เจ้าของแบรนด์เขาให้ทีมงานทุกคนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าก่อนเริ่มงาน
อื ม อ่า
ให้เป็นแบบเหมือนแบบเป็นเคล็ดเป็นแบบพิธีอะไรเงี้ยให้งานแบบ ผ่านไปได้รับรื่นอะไรเงี้ยครับ
รับลื่นเป็นอวยพรอย่างนี้
ซึ่งก็ให้ทุกคน
อืม
ครับผม ซึ่ง ตอนนี้ก็ไปงานมา หลายเดือนละ
ก็ยังอยู่
ใช่ <laughs> ก็เลยเก็บไว้ในนี้เลย
อ่ามันได้แบบระลึกนึกถึงไง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าไปใหม่ไงก็ได้อีก
สาธุ เราก็จะเป็นเศรษฐีนะครับ
เอาแล้วคุณ
12 ล้านนะครับ
เอาแล้วคุณไอ้ จริงๆซื้อเยอะขนาดไหน
แล้วแต่รอบบางทีก็ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างบางรอบซื้อเยอะมากๆก็มีบางรอบไม่ซื้อเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ช่วงเนี้ยผมเล่นกับอาม่าอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่า
ถูกงวดก็จะซื้อนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอาม่าซื้อแบบใบสองใบอะไรเงี้ยสามใบอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ เอามารวมกันถ้าใครถูกก็แบ่งกันคนละครึ่งอะไรอย่างนี้
อ่า
น่ารักดีตั้งแต่
ถูกบ่อยไหม
เล่นมาอาม่าน่าถูกไปประมาณ8 รอบ
อู้แต่แล้วโท
ใช่แล้วผมอ่ะไม่ถูกเลย <laughs> เพราะฉะนั้น
เราก็ได้กินกันอาม่า
เรื่องนี้ ใช่
เอามันเลิศตรงนี้อ่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าดวงเราอะทำงานดวงทำงานดวงต้องทำงานต้องเหนื่อยต้องทำทุกอย่างกว่าจะได้มาไม่ได้ได้มาง่ายๆนี่มีหูฟัง
เออ เออ อ่า
เก่ามากใช้มาประมาณ 5 ปีละข้างหนึ่งฟังได้ครึ่งชั่วโมงข้างหนึ่งฟังได้ชั่วโมง
อ่ะเธอมีหูฟังช่วงนี้เพลงอะไรมันฮอตฮิตอ่ะ
อ่ะแน่นอนครับผมก็ต้องเป็นเพลงโสดทำไม
เออ
Why Single นะครับ
เพลงนี้เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไง
คือความจริงแล้วว่ามันเขียนมาจากตัวผมเองแหละเพราะว่า
อืม
หมายถึงว่าเราเป็นคนแบบถ้าเจอหรืออะไรเงี้ยจะเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าพูดกล้าอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าเจอกันแบบข้างนอกเจออะไรเงี้ย
อ่า
แต่ความจริงแล้วข้างในก็แบบเป็นคนแบบกวนๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยาก
อืม
เหมือนประมาณว่าเจอคนที่เราถูกใจแล้วอยากถามเขาแหละว่าแบบเออโสดทำไมล่ะครับถ้าคุณบังเอิญต้องการมีคนมาแคร์ลองให้ผมดูแลสักวันไหมอะไรเงี้ย
อ่า สักท่อนสักท่อนได้ไหมสดๆอยากฟังตอนนี้เธอ
ได้ครับ
อ่ะหลายคนอยากเต้นตาม
ไปดูใน TikTok ได้มี tutorial นะครับผม
ทำไมเราไม่กล้าเต้น
เต้นได้เต้นได้เต้นได้
อ่า
โสดทำไมล่ะครับถ้าคุณบังเอิญต้องการมีคนมาแคร์ลองให้ผมดูแลสักวันไหม ไม่ได้จะป้ายยาแค่อยากให้ลองพิจารณา มาลองมองตาเข้าใจไอ้ที่หวั่นไหวรับรองว่าหายชัวร์
อู้แต่ละโทต้องไปซ้อมมันเนี่ย
จะซ้อมอยู่ครับใช้เวลาซ้อมอยู่ <laughs> ผม
โอเควันนี้ขอบคุณอัพมากค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปซ้อมเต้นแล้วโทร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณที่ให้ผมได้จัดกระเป๋าใหม่นะครับผมมันเละเทะมากเลยครับ
ตายแล้วโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ